ต้นหนึ่งไม่รู้เป็นต้นตะเคียนหรือเปล่า ด้านล่างนี้มีกล้วย มาถวายไว้ ห้างน้องสอนทุกคนนะที่สร้างไว้ โอ้โหโล่งอกมากๆก็ เจ๊ ผมก็อยู่บนห้างของน้องสอน GXTOO เรียบร้อยละ แข็งแรงมากทุกคน กว่าจะมาเจอห้างน้องสอนเนี่ย เดินหลงไปรอบนึง เดินเลยพี่ สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาที่น่ารักกันทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แพทย์พาไปเรื่อย วันนี้ครับทุกคน ผมเข้ามายังป่า ลึกมากๆ แล้วก็จะเดินทางไป ห้าง ห้างหนึ่งที่น้องคนหนึ่งสร้างไว้ ชื่อว่าน้องสอนนะ ห้างของสอน GXTOO หลายคนคงรู้จัก แล้วก็คงจะคุ้นชินชื่อนี้กันดี เพราะว่า FC ของผมเนี่ยก็มาจากช่องน้องสอนเยอะมากๆนะ ก็วันนี้จะไปนั่งห้างน้องสอนนะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรแปลกๆหรือเปล่า ก็ ไม่ได้ถามน้องหรอกว่าได้เจออะไรไหมบอกนะถามน้องแค่ว่าน้องมีห้างให้พี่ไปนั่งบ้างไหม น้องก็แนะนำมาห้างนี้นะพี่ๆนะ ก็อยู่ในป่าลึก ชายแดนพม่าก็ว่าได้ แล้วก็ที่สำคัญนะ เดินทางครึ่งทาง ขับรถมาครึ่งทางพี่ไกลมากๆด้านหลังผมนี้เป็นหน่อไม้ที่ไม่รู้ว่าตัวอะไรแท้พี่ ดูจากร่องรอยแล้วไม่น่าจะเป็นคนนะ ไม่น่าจะเป็นคนตัดเนี่ยพี่ๆนะมันผิดธรรมชาติเหมือนมีการแบบมากัดมาหักแล้วก็ ใช้ปากเนี่ยกัดแค่ด้านในอ่อนๆมันสามารถกินได้นะกินสดๆเลย โอเคทุกคน ผมรู้สึกว่าในป่าตอนนี้มันเริ่มเย็นนะเย็นมากๆตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมง 3 โมงแล้ว ในป่ามันจะครึ้มๆเย็นๆนะมันก็ทำให้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ย เย็นลงอย่างไวมากๆจากที่ร้อนๆพี่ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ห้างน้องสอนนะพี่ๆนะเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ FC นะครับผมคนละ1ไลค์1แชร์ให้ผมด้วยภาวนาให้ผมปลอดภัยแล้วก็ ผมได้ทำบุญให้น้าชายล่าสุดนี้พี่ๆนะผมก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลต่างๆแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ภาวนาให้พี่ FC ทุกคนทุกหลังคาเรือนทุกครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บผม คิดถึงพี่ FC ทุกท่านนะครับผมก็ถือว่าผมเป็นสะพานบุญได้ทำบุญร่วมกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมพร้อมแล้วเดินทางไปที่ห้างของน้องสอน GXTOO กันทุกคนนะ Let's go ระหว่างทางที่ผมมาเนี่ยดอกไม้สีม่วงๆเนี่ยมันหล่นมาตาม ร่องห้วยเล็กๆแบบนี้เยอะมากๆเลยพี่นะ มันก็โอ้ อยู่บนใบไม้สวยมาก มันก็สวยงามไปอีกแบบนะพี่ FC นะดูดิ นะ มันมีความสวยงาม แปลกๆนะแบบธรรมชาติเลยนะ สวยมาก ก็ ดู ร่มรื่นไปอีกแบบนะ โอ้เป็นป่าไผ่ นะพี่นะป่าไผ่ล้วนเลย ไปเดินทางกันต่อดีกว่า ทุกคน หอบเอาเรื่องนะ ยิ่งเดินก็รู้สึกว่ามัน เมื่อยขาเรื่อยๆนะเพราะว่าเดินขึ้นเขาเรื่อยๆทุกคน ไม่กอไผ่ล้มด้วย ป่าแห่งนี้ เป็นป่าดิบชื้นสงบ แต่ว่าจะมีเสียงเอนดูโรช่วงวันหยุดนะพี่นะเอนดูโรดังลั่นภูเขาเลย นะท่อมันดังเลยทุกคน ก็ปกตินะ ว้าว ดอกไม้สวยมากพี่ ผมพยายามเดินให้ไวที่สุดนะพี่นะก่อน ฟ้าจะมืดทุกคน ถ้าฟ้ามืดแล้วมันอันตราย ถ่ายไปเรื่อยให้พี่ทุกคนได้เห็นธรรมชาติ ในป่า ไปด้วยนะ ถุงขนมนะ โทษครับ ผมเดินมานะผมเจอเป็นหน่อไม้ที่โดนหัก อยู่ใต้กอหน่อกอไผ่นะ หน่อไม้อ่อนๆเนี่ยเหมือนมี สัตว์เนี่ยมาหักกินนะ หักกินหน่อไม้ทุกคน วันนี้ ดีใจมากที่ ได้ ขึ้นมาเยี่ยมชม ห้างของศร GXTOO นะครับผมก็ น้องทำไว้ในป่าลึกมากๆซึ่งก็ไปขอน้องมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมไม่ถามนะว่าน้องเจออะไรบ้างเพราะผมอยากจะมาดูด้วยกับตาตัวเองนะ อยากมาเจอกับตาตัวเองยังไม่อยากถาม แต่มันจะไม่ตื่นเต้นทุกคน น้องบอกแค่ว่าพิกัด ตรงนี้ผมก็เคยมานะแต่อาจจะ นานแล้ว น้องอาจจะเพิ่งจะมาสร้างไม่นานนะทุกคน ก็ผมเชื่อว่าพี่ FC หลายคนคงจะ ทายกันในใจแล้วเป็นห้างนี้ห้างนี้หรือเปล่า นะ มีหลายห้างนะที่น้องสอนสร้างไว้นะ เงียบสงบมากพี่ น้ำวันนี้ก็สวยสวยพี่ เราขอ นั่งพักตรงนี้สักครู่นะครับผม ผมแสบท้องมากพี่กินก๋วยเตี๋ยวมานะ โอเคทุกคนเดี๋ยว เราจะเดินทางกันต่อละ ดูบรรยากาศสวยงามนะ บรรยากาศดีมากพี่ FC สวยงาม นะ ต้นไม้ลำธาร มันเป็นไปตามธรรมชาติ ในป่านี่เย็นไวมากนะ นี่เพิ่งจะ3 โมงเลย3 โมงกว่านะแต่ ป่าเนี่ยมืดครึ้มมากๆเลยทุกคน ซึ่งนี่เนี่ยช่วงที่น้ำเยอะๆทุกคนนะ ช่วงน้ำเยอะเนี่ย น้ำจะขึ้นถึงนู่นทุกคนนะ นู่นเลยแล้วก็นู่นเลย แรงมากๆตรงนี้จะโดนพัดไปหมดนะทุกคนนะ น้ำป่าพัดไปหมดนะครับผม ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับพี่ๆ ทุกคนครับ ต้นนี้ผมเคยนำไปปลูกที่บ้านนะทุกคนนะนี่ มันสวยมากนะผมเคยนำไปปลูกที่บ้านแต่ไม่รอดนะ มันอยู่ในที่ของมันแบบนี้ชื้นๆเย็นๆโดนแดดไม่ได้นะพี่นะนี่ มันคล้ายๆใบบอนนะพี่นะ แต่ผมรู้มันเรียกชื่อว่าพี่ FC แต่คนคงจะรู้จักหรือเปล่า นะอยู่ในป่านี่สวยมากเลย ใบมันสวยมากพี่แต่ไปบ้านเราไม่รอดนะมันต้องการความชื้นจริงๆอะ โดนแดดนิดหน่อยมันก็ตายนะ เอาง่ายคือต้องอยู่ติดน้ำทุกคนนะ ถ้าอยู่ห่างน้ำคือตายเลย โอ้นี่ก็ผลอะไร โอ้โหพี่เจอกับใบไม้ขนาดใหญ่นะ ใหญ่มากนะ ใหญ่จริงๆนะทุกคนนะ ใหญ่สุด โคตรใหญ่ นี่คือต้นของมันนะ ต้นของมันข้างบนนี่ เหมือน ผมใกล้จะถึงแล้วหรือเปล่านะ จุดที่เป็นห้างของ ศรGXTOO นะครับผม เห็นว่าสร้างแบบติดริมน้ำเลยคนนะ ไปเดินทางกันต่อครับผม โอเคทุกคน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมเดินเลยห้างน้องสอนมาหรือเปล่านะ เพราะว่าพิกัดที่น้องบอกอ่ะ ผมก็มาตามจุดนั้นเลยนะแต่ผมไม่เจอห้างหรือผมเดินเลยหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจทุกคนนะ เขาอาจจะมีเลยหรือเปล่า เนี่ยผมเดินมาจนเลยจุดนั้นแล้วพี่ๆ หรือน้องสร้างอยู่ติด อยู่บนเนินเขาหรือเปล่าแล้วแบบด้านบนอย่างเงี้ยผมอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่านะ บางจุดผมไม่ได้เงยหน้ามองนะหรือว่าหมวกมันบังหรือเปล่า ผมไม่เจออะไรนะพี่นะ ไม่เจออะไรเลย นะ หรือถ้าผมเลยแล้วจริงๆนะ ผมจะย้อนกลับไปแล้วก็หาดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ผมอาจจะต้องเดินย้อนกลับไป ผมว่านะ ไม่เจออะไรเลย โอเคทุกคนผมว่า ขึ้นไปถ้าไม่เจอเสียเวลา มันจะไกลเอานะ ผมว่า เดินลงดีกว่า เดินลงไปด้านล่างแล้วก็หาดู ด้านบนว่า ห้างมันอยู่บนหรือเปล่าแต่ว่าน้องบอกว่าน้องสร้างสูงอยู่นะก็ ความสูงสูงอยู่แต่ว่าไม่ไกลจากน้ำมากทุกคน โอเคเดี๋ยวเดินกลับไปหาห้างของ น้องสอนครับพี่นะ มันเลยจุดพิกัดที่ผมจะมาแล้วมันเลยไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเดินกลับไปก่อน วังเวงแล้วพี่นะแต่ใจสู้นะทำใจให้แข็งไว้ก่อนนะ มีปากคนเดียวเสี่ยวมาก <laughs> ไปตรงห้างน้องสอนกัน ครับเดินไปเดินมาผมมาเจอกับ ต้นไม้ต้นหนึ่งไม่รู้เป็นต้นตะเคียนหรือเปล่า ไม่รู้เป็นต้นตะเคียนหรือเปล่านะ และด้านล่างมีกล้วยนะทุกคน ด้านล่างนี้มีกล้วย มาถวายไว้ แต่ผมเหมือนจะรู้สึกว่าที่นี่มีอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่ แล้วก็ได้กลิ่นธูปนะ ได้กลิ่นธูปที่หอมออกมา ไม่รู้ว่าเป็นต้นตะเคียนหรือว่าต้นอะไรนะ แต่มันคล้ายๆกันนะพี่นะ โอเคเราขอกราบขอขมาพี่นะ ผมคงจะไม่หลงนะพี่ เดินหาห้างน้องสอนก็ไม่ง่ายๆเลย โอเคไป ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินกลับไปดูห้างกันต่อพี่ๆเดี๋ยวเราจะ มืดค่ำเดี๋ยว จะไม่ได้กลับบ้านกัน อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศนั่งห้างของน้องสอนนะครั้งแรก ก็ อยากพาพี่ FC ทุกคน มาดูห้างด้วย FC บางคนที่ไม่ได้ติดตามน้องสอนก็มีก็อาจจะอยากจะเจอนะอยากจะเห็นห้างน้องสอน ผมก็จะพามาดู วันนี้ครับผม ไปเดินทางต่อ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอห้างแล้วทุกคนดีใจมากเลย ว่า นี่ ห้างน้องสอนทุกคนนะที่สร้างไว้โอ้โหโล่งอกมากๆว่าผมมาเจอห้างนะ ผมเดินเลยพี่ FC ผมเดินเลยห้างน้องสอนนะผมเดินไปข้างบนนู่นเลยนะแล้วเดินกลับมาเจออยู่ตรงนี้ เหมือนมีอะไรบังตาหรือเปล่าผมมองไม่เห็นเฉยเลยพี่งงมาก ทั้งที่ผมก็มองทั่วนะตรงนี้ หรือจะเป็นเพราะหมวกผมบังนะผมเลยมองไม่เห็นนะมันหมวกมันแบบบังห่างตาอยู่อะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราขึ้นห้างกันดีกว่าห้างของสอน GXTOO ทุกคนนะ สร้างใหญ่มากๆกว้างมากๆนะเป็นสามเหลี่ยมนะสูงก็ประมาณราวๆ5 เมตรได้พี่ๆนะดูดิความสูง ก็ลองดู ว่าจะ แข็งแรง ขนาดไหนทุกคนนะไป โอเคทุกคน ไป เฮ้ยข้างบนมีฟืนนะพี่ ถ้าไม่มีฟืนนะผมจะได้ขึ้นลงหลายรอบไม่ไหววะพี่ ผมต้องเตรียมฟืนมาให้พร้อมนะพี่นะ เพื่อจุดไฟข้างบนนะ ก็ได้ขออนุญาตน้องสอนเรียบร้อยนะครับพี่ๆ ไม่อยากให้มีปัญหาที่หลังนะเราขอเจ้าของก่อนดีกว่านะครับผม ทุกอย่าง นะ คนสร้างเขาเหนื่อยนะพี่นะถ้าเรามาถ่ายแล้วไม่ขออนุญาตนะมันทำให้ความรู้สึกตรงนั้นเสียนะ เจ๊ น้องสอนทำบันไดไว้ขึ้นนะพี่นะ โอ้ แข็งแรงแข็งแรง ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่บนห้างน้องสอนเรียบร้อยแล้ว แข็งแรงมากแล้วก็ไม้ยังสดอยู่นะ มีขนมกินด้วย โอเค มาดูว่า ด้านบนจะเป็นไงทุกคนนะมาดูด้านบนกัน นี่ครับทุกคน ผมก็อยู่บนห้างของน้องสอน GXTOO เรียบร้อยแล้ว แข็งแรงมากทุกคนก็ นั่งได้นะ ถ้าผม คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ5คนน่ะน่าจะสบายๆนะ5คนผมว่าสบายๆเลยไม่ต้องกลัวเลยพี่ สูงมาก โอเคเรามาจุดไฟกันดีกว่าพี่เพราะว่า ยุงเยอะมากตัวยุงเข้ามารุม กัดพี่ มาจุดไฟกันเสียงกอไผ่ดังมากเลยนะกอไผ่ ลั่นป่าเลย น้องสอนทำเตาไว้เรียบร้อยทุกคนนะ ดีมากๆเลย ฟืนด้านบนก็พอมีนะแต่ผมเอามาเผื่อไว้ เพราะเผื่อน้องๆจะใช้ด้วย รอบหน้าจะไม่ต้องขึ้นมาเยอะเชือกก็เอาไว้ มัดฟืนด้านล่างพี่ แข็งแรงนะพี่ๆแต่ว่าเป็นเชือกฟางก็ถ้านานไปก็จะผุ ถ้าเป็น ลวดหรือว่าเป็น เชือกเหนียวนะจะอาจจะใช้งานได้นานนิดนึงอันนี้ก็ใช้งานได้พอสมควรทุกคนนะ ขอบคุณมาก นำขนมมากินในป่าด้วยนะพี่ๆโดโซะนะครับผมอันนี้ผมจะให้จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะ ฟินมากอยู่บนห้างอากาศเย็นๆ ติดริมน้ำพี่ เถาวัลย์ เป็นที่พิงหลังนะ กว่าจะมาเจอห้างน้องสอนเนี่ยเดินหลงไปรอบนึงเดินเลยพี่ ห้างอยู่บนนี้แต่ผมเดินมาข้างหน้านู่น โอเคพี่ๆก็ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ไปเรื่อยนะ ผมมาวันนี้เพื่อตั้งใจจะมา ห้างของ GXTOO นะ ส่วนเรื่อง แบบเจออะไรแปลกๆหรือว่าปริศนาอะไรเงี้ย หรือว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ ผมยังไม่เจอนะตอนนี้ แต่เสียงอะเป็นเสียงจากไม้ไผ่หรือเปล่าหรือเสียงของ เสียงร้องของผู้หญิงพี่มันดังแบบคล้ายๆเสียงผู้หญิงเลยทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีครับผม ขอพักอีกสักครู่เดี๋ยว ก็จะเดินทางกลับเหมือนกันนะ ได้มาก็ชื่นใจแล้วไม่สามารถนอนได้ผมไม่ได้เอาอุปกรณ์การนอนมาทุกคนโอเค